ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเฉลยแบบทดสอบกันดีกว่านะคะ มาดูข้อแรกเลย สี่ factorial มีค่าเท่ากับข้อใด สี่ factorial นักเรียนต้องเข้าใจว่า สี่ factorial คือการเขียนจำนวนที่คูณกัน ในจำนวนที่ลดหลั่นกันครั้งละหนึ่งใช่ไหมเริ่มต้นที่สี่ สี่ แล้วก็ต้องไปคูณกับสาม สาม คูณกับสอง แล้วก็คูณกับหนึ่งแบบนี้ งั้น สี่ fact ก็มีค่าเท่ากับสี่ สาม สิบสอง สิบสอง สอง เป็นยี่สิบสี่ คำตอบก็เลยเป็นยี่สิบสี่ตามนี้ ต่อไปข้อต่อไปนะคะ จากรูปแบบต่อไปนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว จากรูปแบบต่อไปนี้สามารถเขียนโดยแบบไม่มี factorial นะให้ตรงกับข้อใด เพราะนั้นถ้าจะไม่มี factorial ก็ต้องจัดการเขาให้อยู่ในรูปที่ตัดทอนให้เหลือค่าที่ไม่สามารถตัดได้อีกแล้ว นั่นตรงนี้เราสามารถเขียนได้ว่านะตัวนี้กระจายต่อได้อีก เพราะข้างล่างมันเป็น n ลบสอง ตัวล่างจะน้อยกว่าตัวบน เพราะว่าตัวบนเนี่ย n factorial ตัวผู้คูณถัดเข้าไปก็คือ n ลบหนึ่ง ต่อไปก็สามารถคูณกับตัวถัดไปก็คือ n ลบสอง factorial นะเขียนหยุดแค่นี้เพราะข้างล่างมันเป็น n ลบสอง เราก็จะให้หยุดที่ n ลบสอง factorial ทำเพื่อที่เราจะได้ตัดเขาออกไปนะพอตัดแล้วมันจะได้ค่าเท่ากับ n คูณกับ n ลบหนึ่ง ก็จะไม่มี factorial เพราะนั้นมันก็จะตรงค่าตรงกับค่าในข้อข้อนี้นะตรงกับข้อนี้อ่ะทีนี้ข้อต่อไป จากสิ่งที่กำหนดให้ต่อไปนี้ค่า n มีค่าเท่ากับข้อใด ค่า n มีค่าเท่ากับข้อใดแปลว่าให้เราเหมือนแก้สมการหาค่า n ทีนี้นักเรียนสังเกตเห็นไหมว่า n บวกหนึ่งมันมีค่ามากกว่า n ลบหนึ่งเพราะนั้นเรากระจายตัวนี้ออกนะคะกระจายออกไปแล้วมันก็จะได้ว่า n บวกหนึ่งตัวถัดไปก็จะเป็น n ลบหนึ่งอ่า n ลดออกหนึ่งก็คือเอาหนึ่งออกไปก็จะเหลือแต่ n ตัวถัดไปของ n ก็คือ n ลบหนึ่งนั่นเอง หยุดที่เท่านี้เพราะว่าข้างล่างนี้มันก็หยุดที่ n ลบหนึ่งนะคะ n ลบหนึ่ง factorial เท่ากับห้าสิบหกจะเห็นว่าตอนนี้อันนี้กับอันนี้เท่ากันสองอันนี้เท่ากันเราก็จะได้ว่า n บวกหนึ่งคูณกับ n แล้วเท่ากับห้าสิบหกมองรูปการดีๆมีจำนวนสองจำนวนคูณกันแล้วได้เท่ากับห้าสิบหกจำนวนหนึ่งมากกว่าจำนวนหนึ่งอยู่หนึ่งจะเห็นว่าตรงนี้ n ตรงนี้ n เพิ่มหนึ่งนั่นแสดงว่าเลขสองตัวนี้ต้องเรียงถัดกันมาเพราะนั้นอะไรคูณกันได้ห้าสิบหกเอาตัวมากไว้ข้างหน้าเพราะนั้นเราก็จะได้ว่าแปดคูณเจ็ดเป็นห้าสิบหกนั่นแสดงว่า n น่าจะเป็นเจ็ดแล้วตัวหน้าก็คือ n เพิ่มอีกหนึ่งก็คือค่าแปดนะเราก็จะได้แล้วว่าค่า n มีค่าเท่ากับเจ็ดนั่นเองก็ตอบตัวนี้ อ่ะข้อเก้าค่ะข้อเก้า ไม่ใช่ข้อเก้าข้อต่อไป มีนักเรียนสามคนต้องการให้นำนักเรียนสามคนนี้ไปถ่ายรูปเป็นแถวหน้ากระดานจะสามารถจัดแถว เพื่อถ่ายรูปได้ทั้งหมดกี่วิธีคือมีนักเรียนอยู่สามคนแล้วเอาสามคนนี้คือทั้งหมดนี้จะต้องไปถูกเรียงพร้อมกันดังนั้นถ้าเรียงพร้อมกันแบบนี้เราจะใช้วิธีการมีค่าเท่ากับสาม factorial วิธีซึ่งสาม factorial วิธีก็คือสามคูณสองคูณหนึ่ง มันก็คือหกวิธีนั่นเองนะคะเพราะนั้นวิธีการนำคนสามคนไปเรียงสลับไปสลับมาก็ได้ทั้งหมดหกวิธี ดูข้อต่อไปค่ะน้องพรต้องการนำรองเท้าห้าคู่ไปวางบนชั้นวางรองเท้าโดยมีรองเท้าแตะสามคู่แล้วก็รองเท้าผ้าใบสองคู่เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามี ตำแหน่งที่จะวางทั้งหมดห้าตำแหน่ง ก็ขีดรอไว้ก่อนห้าตำแหน่ง ทีนี้เขาพูดถึงว่า ข้อความที่ให้ก็คือว่าต้องการให้ตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยวางรองเท้าผ้าใบ นะวางในตำแหน่งที่หนึ่ง นั้นเราก็ไปดูตำแหน่งที่หนึ่งเงื่อนไขบอกว่าให้เอาแต่รองเท้าผ้าใบมาวางเพราะนั้นรองเท้าผ้าใบมีทั้งหมดสองคู่แสดงว่าตำแหน่งตรงนี้ มันจะมีวิธีได้สองวิธีเพราะมีสองคู่ให้เลือกเมื่อเลือกแล้ววางไปแล้วนี้หนึ่งคู่มันจะเหลืออีกหนึ่งคู่ซึ่งหนึ่งคู่นี้สามารถที่จะไปวางตำแหน่งไหนก็ได้เพราะในนี้ไม่ได้ ไม่ได้ระบุว่าตำแหน่งถัดไปต้องเป็น เป็นผ้าใบด้วยเพราะนั้นผ้าใบต้องเอาไปรวมกับรองเท้าแตะที่เหลือเมื่อกี้มันจะได้ทั้งหมดรองเท้าทั้งหมดสี่คู่จากแตะสามแล้วก็ผ้าใบอีกหนึ่งคู่สามารถเรียงสลับกันไปสลับกันมาในจุดต่างๆเหล่านี้ได้ นั่นแสดงว่าในตำแหน่งถัดมาก็สามารถเลือกรองเท้าวางได้สี่วิธี ก็คือสี่คู่ที่มีทั้งแตะทั้งผ้าใบรวมกันเมื่อเลือกไปแล้วหนึ่งวิธีหนึ่งคู่ก็จะเหลืออีกสามคู่วางในตำแหน่งถัดไปให้เลือกได้สามคู่ในตำแหน่งถัดไปก็จะเหลือรองเท้าสองคู่นะเมื่อเลือกไปแล้วหนึ่งคู่ตำแหน่งถัดไปอีกจากสองคู่เลือกไปแล้วหนึ่งคู่จะเหลืออีกหนึ่งคู่ให้วางเพราะฉะนั้นเราก็สามารถนำทั้งหมดนี้นะเป็นการกระทำที่แบบต่อเนื่องกันก็จะมาคูณกันได้นะคะสี่ สาม สิบสอง สิบสอง สอง สี่ สิบ สอง สอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สองเป็นสี่สิบแปดนั้นคำนี้ก็ตอบได้สี่สิบแปดวิธี อ่ะข้อต่อไปค่ะข้อนี้ก็บอกว่าหวานมีหนังสือคณิตศาสตร์ที่แตกต่างกัน สิบสองเล่มต้องการนำไป เรียงบนชั้นหนังสือชั้นหนึ่ง จำนวนสามเล่มและหวานจะสามารถนำหนังสือคณิตศาสตร์ไปเรียงได้ทั้งหมดกี่วิธีมีคำว่าเรียงแล้วก็เขาบอกว่าหนังสือมีทั้งหมดสิบสองเล่มแต่เวลาเอาไปโชว์เอาไปโชว์แค่สามเล่มใช่ไหมเอาขึ้นไปบนชั้นแค่สามเล่มสามเล่มนี้ก็เอาไปทำการทำไมเรียงต่อเพราะนั้นมันเหมือนกับการ เลือกมาเพื่อจัดเรียงโดยที่จัดเรียงแบบไม่ครบทั้งไม่ใช้ทั้งหมดถ้าใช้ทั้งหมดจะเป็นสิบสอง fact นะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ทั้งหมดเพราะนั้นเราจะใช้สูตรตัวนี้ P สิบสอง แล้วก็เลือกมาแค่สามเพื่อเอามาเรียงแค่สาม แบบนี้เพราะนั้นสูตรนี้น่าจะจำกันได้นะคะก็จะเป็นเท่าไหร่สิบสอง factorial ส่วนด้วยสิบสองลบสาม factorial แบบนี้อ่าเพราะนั้นข้างล่างเราไปทำข้างล่างก่อนดีกว่าข้างล่างสิบสองลบสามก็คือเท่าไหร่เก้า factorial เก้า factorial เราก็กระจายตัวนี้ให้ไปถึงเก้า factorial นะด้วยความสิบสองคูณสิบเอ็ดคูณสิบแล้วก็คูณเก้า factorial แบบนี้คูณกันแล้วเราก็จะสามารถตัดมันออกไปได้ เมื่อตัดมันออกไปแล้วจะได้ค่าว่ามันก็คือสิบสองคูณสิบเอ็ดแล้วก็คูณสิบนั่นเองสิบสองคูณสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสอง แล้วก็คูณสิบ พันสามร้อยยี่สิบนะก็ตอบข้อนี้ ต่อไปทำรหัสบัตร เอ ที เอ็ม ประกอบไปด้วย จำนวนศูนย์ถึงเก้าให้สร้างรหัสบัตร เอ ที เอ็ม แบบมีสี่ตัวซึ่งปัจจุบันนี้ไม่น่าจะสี่แล้วน่าจะเป็นหก นั้นตำแหน่งต่างๆก็จะมีทั้งหมดอันนี้ตามโจทย์ก็ขอเป็นสี่ตำแหน่ง เรามาดูตำแหน่งที่หนึ่งกันนะคะว่าเราจะทำรหัสบัตร เอ ที เอ็ม ได้กี่ตัวบอกว่าตัวเลขแต่ละตำแหน่งไม่มีตัวซ้ำก็คือห้ามใช้ซ้ำนั่นเองแสดงว่าตำแหน่งที่หนึ่งเราสามารถนำตัวเลขมาลงเป็นรหัสได้ทั้งหมดกี่จำนวนมันก็ใช้ได้เลยตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าเลขศูนย์ใช้ได้ใช่ไหมเพราะเลขศูนย์เราไม่ได้พูดถึง จำนวนกี่ที่เป็นค่าหลักหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นอันนี้ไม่เกี่ยวนะตรงนี้มันเป็นรหัสนั้นสามารถใส่เลขศูนย์ได้มันก็จะได้ทั้งหมดสิบ วิธีในตำแหน่งตรงนี้ นั้นเมื่อตำแหน่งตรงนี้สิบวิธีเขาบอกว่าถ้าไม่ต้องการเลขซ้ำถัดไปก็จะเหลือ อีกเลขอีกจำนวนเก้าตัวที่จะใส่ลงไปในนี้ได้นะเมื่อใส่ลงไปแล้วหนึ่งตัวก็จะเหลือแปดตัวที่ใส่ได้แล้วก็เริ่มเป็นอะไรเป็นเจ็ดตัวแบบนี้นี่ก็คือการสร้างได้รหัส บัตร เอ ที เอ็ม แปดเจ็ด อ่าเราก็สามารถที่จะได้ว่า คำตอบก็คือ จัดการคูณกันไป ก็จะได้แปด เจ็ด ห้า สิบหกใช่ไหมห้าสิบหกคูณแปดก็จะเป็นสี่ร้อยสี่สิบแปด อ๋อคูณผิด แปด เก้า เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองคูณ เจ็ด ก็จะได้ห้าร้อยสี่ ห้าร้อยสี่คูณสิบก็จะเป็นเท่านี้ นะคำตอบที่ได้ก็จะได้ตรงกับข้อ ข้อแรกเลยนะคะอาทีนี้ไปดูข้อต่อไปในการเลือกตัวแทนนักเรียนสี่คนจากนักเรียนทั้งหมดสิบคนจะสามารถเลือกตัวแทนได้ทั้งหมดกี่วิธีคือเลือกตัวแทนนักเรียนมาจากสิบคนการเลือกแบบนี้เขาไม่ได้บอกว่าจะต้องเอามาจัดเรียงใช่ไหมคะเพราะนั้นเมื่อเขาเลือกแบบนี้ก็แสดงว่ามันเป็นการจัดหมู่นะเราจะใช้สูตร C C สิบคนเลือกมาสี่คน สี่สิบ คนนี้อ่ามันก็คือ สิบ factorial นะส่วนด้วย สิบลบสี่ factorial นะแล้วก็ย้ำที่ สี่ factorial อีกรอบหนึ่ง นะตรงนี้นำมา เป็นตัวแทนจากคน สิบ คน เป็นการจับหมู่ใครก็ได้นะคะ เพราะนั้นตอนนี้เราจะกระจายส่วนข้างล่างก่อนดีกว่า สิบ ลบสี่ fac ก็คือหก fac นะแล้วก็สี่ fac ตรงนี้ครูกระจายเป็น สี่คูณสามคูณสอง คูณหนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ แล้วตรงนี้ สิบ fac ครูจะกระจายให้มาแค่หก fac พอ เพราะเดี๋ยวเราจะทำตัดการตัดกัน สิบ เก้า แปด เจ็ด แล้วก็หก fac ใช่ไหมอ่าก็ลบกันไปแอตัดกันไป แล้วมาดูซิว่าตัวไหนตัดกันได้อีก อ่าสี่กับสองเป็นแปดตัดตัวนี้ได้นะคะสาม สามเป็นเก้านั้นตัวนี้เราก็จะได้ค่าออกมาจากข้างบนที่เหลือคูณกันให้หมดเลยสามคูณเจ็ดก่อนสาม เจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดคูณสิบก็เป็นสองร้อยสิบนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยอยู่ตรงนี้ ข้อต่อไปข้อ นี้ห้องเรียนห้องหนึ่งมีนักเรียนสามสิบคนต้องการเลือกหัวหน้าห้อง และรองหัวหน้าตำแหน่งที่มีให้คือหัวหน้าห้องกับรองหัวหน้าห้องนะคะเขาบอกว่าจะมีวิธีเลือกได้ทั้งหมดกี่วิธีข้อนี้ไม่ได้ยากมากเพราะมันมีตำแหน่งอยู่เพียงสองตำแหน่งตำแหน่งหัวหน้านะกับตำแหน่งรอง ตำแหน่งหัวหน้ากับตำแหน่งรองเพราะนั้นตอนนี้หัวหน้าเนี่ยคนที่จะมารับตำแหน่งหัวหน้ามีคนจากสามสิบคนนี้ให้เลือกใช่ไหมเพราะนั้นมันจะได้สามสิบคนนี้ นะเมื่อเลือกไปแล้วหนึ่งคนมันจะเหลือยี่สิบเก้าคนเพื่อมันอยู่ในตำแหน่งรองใช่ไหมอ่าสองอันนี้จัดการคูณกันซะ นะ คูณกันก็จะได้ จับสามไปคูณ สามสิบคูณยี่สิบเก้านะก็จะได้แปดร้อยเจ็ดสิบ เท่ากับแปดร้อยเจ็ดสิบ ตอบใส่ไปก่อนตรงนู้นอ่าตรงนี้ก็จะได้เท่านี้นะคะต่อไปข้อสิบห้าไม่ใช่สิบห้าต้องการส่งจดหมายหกฉบับในตู้ไปส่งไปในตู้ไปรษณีย์สี่ตู้จะมีวิธีส่งได้ทั้งหมดกี่วิธีนะข้อนี้นักเรียนอาจจะสับสนกันเล็กน้อยที่ว่าเอ๊ะมันคือ อ่า หกฉบับแล้วเลือกยังไงจะเห็นว่าจดหมายเนี่ยเราจะต้องเอาไปหย่อนในตู้เพราะนั้นตัวที่จะตัดสินก็คือจดหมายใช่ไหมจดหมายมีทั้งหมดหกฉบับฉบับที่หนึ่งเราจะทำการส่งแล้วนะฉบับที่สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าฉบับที่หนึ่งเนี่ยเราเขาบอกไม่มีเงื่อนไขอะไรไหมว่าอย่าใส่ตู้ซ้ำมีไหม อ่าไม่มีนะจดหมายหกฉบับเนี่ยใส่ตู้ไปรษณีย์ฉบับที่หนึ่งอันนี้ฉบับที่หนึ่ง อ่าสามารถใส่ได้กี่ตู้เลือกที่จะใส่ได้ทั้งหมดกี่ตู้สี่ตู้ไงเพราะฉบับที่สอง เราก็สามารถเลือกใส่ได้กี่ตู้อีกสี่ตู้จะใส่ตู้ไหนก็ได้ฉบับที่สองมีสิทธิ์ได้สี่ตู้ฉบับที่สามมีเงื่อนไขอะไรไหมก็ไม่มีก็ใส่ได้อีกสี่ตู้ฉบับที่สี่ ก็ใส่ได้อีกสี่ตู้ฉบับที่ห้าก็ใส่ได้อีกสี่ตู้ฉบับที่หกก็ใส่ได้อีกสี่ตู้เพราะฉะนั้นมีทั้งหมดกี่ตู้เอ้ยกี่ฉบับ ใส่ได้ทั้งหมดกี่วิธี นะมันก็คือเท่าไหร่ อ่ะ ก็คูณกันมันก็คือเท่ากับสี่ยกกำลังอะไรสี่ยกกำลังหกทีนี้สี่ยกกำลังหกเนี่ย เราดูเลขท้ายเลขท้ายไม่ซ้ำอ่ะมีซ้ำไหม อ่ะไม่เป็นไรมันก็คูณกันแล้วได้สี่ สี่เป็นสิบหกใช่ไหมลงท้ายด้วยหก หก สี่เป็นยี่สิบสี่ลงท้ายด้วยสี่ สี่ หกก็เป็นเออสี่ สี่เป็นสิบหกลงท้ายด้วยหก หก สี่ ยี่สิบสี่ อ่าลงท้ายด้วยสี่ สี่ สี่ก็ลงท้ายด้วยหกเพราะนั้นเลขที่ลงท้ายด้วยหกน่าจะเป็นอันนี้นะเป็นคำตอบแล้วก็มันก็เป็นคำตอบจริงๆด้วยเพราะว่ามันไม่ซ้ำกับอันอื่นอันอื่นไม่ได้ลงท้ายด้วยหก นะถ้าลงท้ายด้วยสองนี่อาจจะต้องคิดอีกรอบหนึ่งนะคิดให้ละเอียดขึ้น ตอนนี้ข้อนี้ก็ให้ตอบ สี่พันเก้าสิบหก ต่อไป ข้อต่อไปต้องการสร้างจำนวนเต็มบวกที่ ที่ มีสี่หลักจากเลขโดดศูนย์ถึงเก้าจะสร้างได้ทั้งหมดกี่จำนวนนะเลข เต็มบวก สี่หลักอ่ะสี่หลักหลักหลักอะไรเนี่ย หน่วยสิบร้อยพันอ่ะหลักพันอันนี้คือหลักพัน หลักร้อยหลักสิบใช่ไหมหลักหน่วยแล้วไงล่ะก็มาดูสิเราจะสร้างได้ทั้งหมดกี่จำนวนมีเงื่อนไขอะไรอีกไหมห้ามซ้ำห้ามอะไรไหมเขาต้องการแค่อ่าเป็นจำนวนคี่เพราะนั้นเราไปดูจำนวนคี่ก็คือจำนวนที่เป็นหลักหน่วยบอกเราได้ว่าจะคี่หรือคู่เราใส่ได้แต่ตัวเลขที่เป็นอะไร เป็นเลขคี่นะ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าเป็นจำนวนคี่เพราะนั้นมีทั้งหมดห้าวิธีตรงนี้ในตำแหน่งที่เป็นหลักหน่วยที่จะบอกได้ว่าเป็นเลข คี่ อ่ะทีนี้ไปดูหลักพันบ้างหลักพันก็คือหลักที่ นะใช้ซ้ำกันได้ใช่ไหมอ่ะมันศูนย์ถึงเก้าเลขที่ใช้ไม่ได้ก็คือเลขศูนย์เพราะนั้นมันก็มีได้ทั้งหมดเก้าตัวก็คือหนึ่งถึงเก้าใส่ได้ นะใส่ได้แล้วพอมาหลักร้อยเลขศูนย์ใส่ได้ใช่ไหมเลขหนึ่งถึงเลขเก้าก็ใส่ได้เพราะไม่มีเงื่อนไขว่าห้ามซ้ำเพราะนั้นตรงนี้ก็สามารถใส่ได้กี่วิธี นะใส่ได้ทั้งหมดสิบวิธีตรงนี้ก็ศูนย์ถึงเก้าได้อีกก็เป็นสิบวิธีจับทั้งหมดนี้มาทำไมกัน มาคูณกันใช่ไหมเก้าคูณห้าเป็นสี่สิบห้า แล้วศูนย์สองอัน เท่ากับอันนี้ก็เป็น สี่พันห้าร้อย ข้อต่อไปค่ะข้อนี้ครอบครัวหนึ่งมีบุตรสามคนต้องการเลือกโรงเรียนให้บุตรสามคน เข้าเรียนซึ่งมีโรงเรียนให้เลือกเจ็ดโรงเรียน อ่ามีเจ็ดโรงเรียนให้เลือกแล้วมีคนสามคนใช่ไหมคนที่จะตัดสินใจก็คือเด็กใช่ไหมอ่าเราเราเป็น เรา เป็นพ่อแม่เด็กก็คือเราจะต้องตัดสินคนที่หนึ่งเราดูซิว่ามันมีเจ็ดโรงเรียนให้เลือกนั้นคนที่หนึ่งบุตรคนที่หนึ่งก็สามารถเลือกได้กี่โรงเรียนเจ็ดโรงเรียนไงนะซึ่ง อ่าเขาบอกไหมว่าห้ามเข้าโรงเรียนซ้ำกันไม่ได้พูดใช่ไหมถ้าเข้า ไม่ได้บอกให้โรงเรียนซ้ำกันได้ก็แสดงว่า สามารถโรงเรียนซ้ำกันได้ในคนที่สองคนที่สองสามารถเลือกได้อีกกี่โรงเรียนก็เจ็ดโรงเรียนอีกแล้วเพราะมันซ้ำกับคนพี่ได้อีกคนที่สามก็สามารถเลือกได้กี่โรงเรียนเจ็ดโรงเรียนนั่นแปลว่ามันก็มาจาก เจ็ดยกกำลังสามนั่นเองเจ็ดกำลังสามเป็นเท่าไหร่ สามร้อยสี่สิบสามนะ อ่าเพราะนั้นก็ได้ตัวนี้ เจ็ดกำลังสาม อ่าต้องการจัดเรียงข้อต่อไปนะคะต้องการจัดเรียงตัวอักษรในคำว่า factor โดยขึ้นต้นด้วยมีตัว F เป็นตัวขึ้นต้นแล้วลงท้ายต้องเป็นตัว R นะทีนี้มันเหมือนกับว่าตัว F กับตัว R ให้บังคับไว้กับที่ทีนี้ factor คือตรงกลางใช่ไหมตรงกลางคือตัวเลขไอ้ตัว อักษรที่ มันเรียงทั้งหมดสี่ตัวนะข้างหน้าเป็น F ข้างหลังเป็น R เพราะนั้นมีค่าเท่ากับหนึ่งนี้หนึ่งวิธีเราไม่ต้องไปสนใจแล้วเราสนใจแต่ตรงกลางนี้ทั้งหมดมีตัว A C A C T O ใช่ไหมเขาไม่ได้ระบุว่ามันจะอยู่ตรงไหนไม่ได้แสดงว่าตำแหน่งนี้มันก็ใส่ได้สี่ เมื่อใส่ไปแล้วสี่จะเห็นว่ามันมันจะต้องเอ่อ มันจะต้องเอามาจัดเรียงไงทั้งหมดนี้นั้นเวลาจะใส่ไปแล้วหนึ่งตัวตรงนี้นะจากสี่ตัวมันจะเหลือสามตัวถัดมาแล้วก็จะเป็นสองตัวถัดมาแล้วก็จะเป็นหนึ่งตัวเพราะนั้นจำนวนวิธีจะขึ้นอยู่กับบริเวณตรงนี้ก็คือสี่ สาม สิบสอง สิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่วิธีนั่นเองตรงนี้อันนี้โดนฟิกไปแล้วนะคำตอบก็เลยเป็นยี่สิบสี่วิธี ข้อต่อไปค่ะต้องการสร้างคำประกอบไปด้วยตัวอักษรสี่ตัวจากคำว่า number นะ number ก็คือโดยที่จะสร้างขึ้นอาจไม่มีความหมาย จะสามารถสร้างได้หมดได้กี่คำซึ่งโจทย์ก็ไม่มีเงื่อนไขอะไรให้ซับซ้อนอ่าเขาบอกว่า number ใช่ไหมอ่า เอามา สี่ตัวอักษรอันนี้มีทั้งหมดกี่ตัวอักษรเราก็ไปดูซิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีหกตัวอักษรแต่ให้เลือกมาแค่กี่ตัวอักษร เอามาทำอะไรคะเอามาสร้างดังนั้นการสร้างก็แปลว่าไอ้สี่ตัวนี้ก็สามารถวางสลับที่กันได้ใช่ไหมนั่นแปลว่าจะต้องใช้สูตร P เลยเพราะนั้นมันมีทั้งหมด หกตัวนะเลือกมาจัดเรียงสี่ตัวนะแบบมีความหมายกับไม่มีไม่ไม่มีความหมายก็ได้เพราะนั้นมันก็คือหก fact ส่วนด้วยอะไรคะหกลบสี่ หกลบสี่ factorial นะก็จะได้ว่าหกลบสี่ก็เหลือ สอง fact ใช่ไหมสอง fact ก็คือสองนั่นเอง หาหก fact เราก็จ่ายหก ห้า สี่ สามแล้วก็สอง เสร็จแล้วเราก็ตัดให้เรียบร้อยมันก็ไม่มีอะไรมากทีนี้ข้างบนก็เลยกลายเป็น หกคูณห้าคูณสี่คูณสาม อ่ะหกคูณห้าคูณสี่คูณสามได้เท่าไหร่ อ่าเท่าไหร่คะสามร้อยหกสิบใช่ไหมสามร้อยหกสิบก็จะได้ข้อนี้ตอบข้อนี้ ข้ออื่นมีไหมไม่มีแล้วไปดูต่อไปข้อถัดมาก็คือบริษัทแห่งหนึ่งมีตำแหน่งว่างงานอยู่สามตำแหน่งอ่ามีตำแหน่งธุรการตำแหน่งการเงินแล้วก็ตำแหน่งพัสดุ เอ่อมีสามตำแหน่งนะ คนมาสมัครเจ็ดคน จะมีวิธีเลือกคนเข้าทำงานในตำแหน่งที่ว่างได้ทั้งหมดกี่วิธี อ่าเจ็ดคนเลือกมาสาม เจ็ดคนเลือกสามก่อนแล้วสามนี้ก็มาทำอะไรสามนี้ก็มาลงในตำแหน่งต่างๆนะ ก็มีอยู่สามเออมีอยู่ อ่ะนั่นเราก็เลือกอย่างนี้ก็ได้ค่ะ สามตำแหน่งใช่ไหมตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งธุรการธุรการนี้เราสามารถที่จะเลือกคนกี่คนมาเจ็ดคนเพราะนั้นเจ็ดคนนี้มีสิทธิ์ได้ทั้งหมดเจ็ดคนเลยในตำแหน่งนี้พอเลือกตำแหน่งธุรการไปแล้วก็คือแปลว่าจะเหลือคนอีกหกคนเพื่อจะสามารถลงในตำแหน่งอะไรได้ตำแหน่งการเงินได้อีกหกแล้วก็สามารถที่จะอยู่ในตำแหน่งอะไรต่อถ้าเลือกถ้าเลือก อ่าตำแหน่งการเงินเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่เหลืออีกห้าคนไปอยู่ในตำแหน่งนี้สามารถเลือกได้ในห้าคนนี้ก็สามารถมาเลือกในตำแหน่งนี้ได้จับทั้งหมดนี้ทำไมกัน คูณกันนะ ก็จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ สองร้อยสิบวิธี ต่อก็จะเป็นอันนี้นะคะตำแหน่งต่างๆไปดูข้อหนอกต่อมานำคนสามคนจากห้าคนมายืนเรียงแถวหน้ากระดานจะมีวิธี กี่วิธีได้ทั้งหมดกี่วิธีนำคนสามคนจากห้าคน มายืนเรียงแถวหน้ากระดานอันนี้ก็เป็นโจทย์ซ้ำๆนะเพราะนั้นจะได้ว่ามี เลือกคนมาคนทั้งหมดห้าคนแต่เลือกมาเพื่อนำมาเข้าแถวเพราะนั้นการเข้าแถวก็สลับที่กันได้นั้นเลือกมาสามคนเราใช้ค่า p นั่นเองเพราะนั้นเราก็จะได้ว่าห้าแฟกส่วนด้วยห้าลบสามแฟกนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นส่วนข้างล่างนี้ลบสามก็จะเหลือสองแฟกสองแฟกก็คือสอง ห้าเราก็กระจายออกเป็นห้าคูณสี่คูณสามแล้วก็คูณสองนะซึ่งก็จะได้ว่าตัดไปแล้วก็จะได้ว่าห้าคูณสี่คูณสาม ห้า สี่ ยี่สิบ สอง สามเป็นหกก็เท่ากับหกสิบวิธีข้อนี้เราก็จะตอบหกสิบวิธี อันดับต่อไปข้อต่อไปมีรางวัลสองรางวัลก็คือรางวัลเรียนดีและรางวัลมีคุณธรรมและจริยธรรมอันนี้รางวัลนี้ยาวหน่อยรางวัลเรียนดีมีแค่นี้อ่ะสั้นๆจะมีวิธีเลือก มอบรางวัลให้แก่นักเรียนหกคนได้ทั้งหมดกี่วิธี เลือกรางวัล มอบให้หมดหกคน แสดงว่าอะไรแสดงว่าคนหกคนนี้จะถูกมาจะสามารถ อ่าหกคนใช่ไหม สองรางวัล มีวิธีเลือกมอบรางวัลให้แก่นักเรียนหกคน ได้ทั้งหมดกี่วิธีอ่ะคนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คนที่หนึ่งสามารถให้ได้รางวัลอะไรได้ คนที่หนึ่งก็สามารถได้สองรางวัลเลือกมารางวัลใดรางวัลหนึ่งก็มีสองวิธีถูกไหม อ่าคนที่สองก็มีสิทธิ์ได้สองวิธีก็คือคุณอาจจะได้เรียนดีก็ได้หรือมีคุณธรรมก็ได้อ่าคนที่สามก็ มีสิทธิ์เลือกได้สองวิธีคนที่สี่ก็สิทธิ์ได้สองวิธีห้าหกก็เลือกได้สองวิธีเท่านั้นหกคนนี้จะมีวิธีอ่าเลือกได้ทั้งหมดสองยกกำลังหก สองยกกำลังหกมีค่า เท่ากับเท่าไหร่ นะ อ๋อไม่มีนี่หก หกสิบสี่วิธี ใช่ไหมหกสองยกกำลังหกก็คือหกสิบสี่วิธี รางวัลสองรางวัลเอ๊ะอันนี้คือการเลือกคนหกคน เลือกมาสองคนเพื่อรับรางวัลหรือเปล่า อาจจะทำผิดก็ได้อันนี้คุณเดี๋ยวตีโจทย์ใหม่อ่ามีสองรางวัลคือรางวัลนี้กับรางวัลนี้จะมีวิธีเลือกมอบรางวัลให้แก่นักเรียนหกคนได้ทั้งหมดกี่วิธี แสดงว่าข้อนี้ถ้าไม่มีคำตอบนั่นแปลว่าเขากำลังบอกว่าคนหกคนเนี่ยให้เลือกออกมาเพียงเพียงสองคนเท่านั้นเพื่อมารับรางวัลเพราะนั้นอันนี้อาจจะใช้ตัว C ก็ได้ C นี่ก็คือหก factorial ส่วนด้วยอะไรหกลบสอง factorial แล้วก็สอง fact อีกทีนึงอ่ะลองมาดูซิว่ามันจะได้เท่าไหมหกอ่ะกระจายข้างล่างก่อนหกลบสอง ก็เหลือสี่ สี่ factorial นะคูณด้วยสอง fact ก็คือสอง หกคูณห้าคูณสี่ fact นะเราก็จะตัดการตัดตรงนี้ทิ้งไปก่อนสอง สามเป็นหก สาม ห้าเป็นสิบห้าอ่ะแสดงว่าตรงนี้มันจะได้สิบห้าแสดงว่าคิดไม่ได้คนละแบบนี้ โจทย์ค่อนข้างคลุมเครือนิดนึงอาจจะเขียนในรูปแบบว่าต้องการให้คนหกคนนี้ได้รับรางวัลมันก็อาจจะได้แบบนี้ก็ได้แต่ไม่มีคำตอบก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้แทนนะคะ อ่ะทีนี้ไปดูข้อต่อไป ได้ไหมข้อยี่สิบสองต่อไปค่อยข้อต่อไปในงานเลี้ยงแห่งหนึ่งมีอาหารคาวห้าชนิดอาหารหวานสี่ชนิด และผลไม้สามชนิดคนที่ไปในงานเลี้ยงนี้จะมีวิธีเลือกรับประทานอาหารแล้วเลือกผลไม้ได้ทั้งหมดกี่วิธี เขากำลังทำอะไรเลือกรับประทานอาหารเสร็จแล้วเขาก็จะทำอะไรต่อเลือกกินเลือกผลไม้ต่อนั่นเองเพราะนั้นทำงานสองอย่างแต่ทำงานอย่างที่หนึ่งก่อนซิอย่างที่หนึ่งเลือกรับประทานอาหารรับประทานอาหารในที่นี้เขาพูดถึงอะไร มีอาหารคาวห้าชนิดอาหาร หวานใช่ไหมนี่ก็คืออาหารใช่ไหมทั้งหมดนี้คืออาหารเพราะนั้นอาหารเขามีทั้งหมดกี่ กี่ชนิดให้เลือกก็จะมีทั้งหมดเก้าชนิดให้เลือกอาหารนะ อ่าเสร็จแล้วไปดูอย่างที่สองที่เขาจะต้องทำก็คือเลือกผลไม้ผลไม้ก็คือสามชนิดใช่ไหม ผลไม้ก็จับสองอันนี้มาใช้กฎหลักการคูณเนื่องจากทำสองอย่างต่อเนื่องกันตัวอย่างที่หนึ่งก็เลือกอาหารให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาเลือกผลไม้เก้า สามเป็นเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดวิธีนั้นอ่ามีคำตอบก็คือวิธี อ่าดูต่อค่ะข้อต่อไปวิ มีนวนิยายที่น่าอ่านวางอยู่สิบเล่ม วางอยู่สิบเล่มเด็กคนหนึ่งได้รับอนุญาตให้ขอยืมไปได้สามเล่มอยากทราบว่าเด็กคนนั้นมีวิธียืมหนังสือได้กี่วิธี อ่าหนังสือน่าอ่านวางอยู่ สิบเล่ม ถ้ายืมสามเล่ม แปลว่ามีของอยู่สิบแล้วก็เลือกออกไปสามใช่ไหมมันคือการจัดอะไรการจัดหมู่นั่นเองก็คือดึงออกไปสามเล่มโดยที่ไม่ต้องจำเป็นว่าเอาหนังสือนั้นมาเรียงมันจะได้สิบ factorial ส่วนด้วยอะไรสิบลบสาม fact ใช่ไหม แล้วก็สาม fact อีกทีนึงในสูตรนี้นะคะเพราะนั้นไปดู ข้างล่างนี้สิบลบสาม fact ก็คือเจ็ด factorial แต่สามตัวนี้ถูกกระจายเป็นสามคูณสองแล้วกันสิบก็กระจายออกเป็นสิบ เก้าแล้วก็แปดแล้วก็เจ็ด factorial นะเพื่อที่เราจะได้ทำการตัดมันซะ สาม สาม เก้าแล้วก็สอง สี่ แปด นะคะสี่ ตัดแล้วเราก็จะได้ค่าออกมาเป็น สี่ สาม สิบสอง สิบสองแล้วก็ศูนย์ หนึ่งร้อยยี่สิบวิธีนั่นเอง ต่อไปข้อต่อไปค่ะข้อสอบชุดหนึ่งมีสิบสองข้อ ในการสอบให้นักเรียนเลือกทำข้อสอบเพียงห้าข้อแล้วนักเรียนสามารถเลือกทำข้อสอบในครั้งนี้ได้ทั้งหมดกี่วิธีมันก็คือการจัดอะไรอีกแล้วการจัดหมู่อีกแล้วใช่ไหมมีสิบสองข้อเลือกทำห้าข้อ ไม่ได้บอกอะไรใช่ไหมไม่ได้บอกถูกผิดอะไรเท่านั้นมันก็คือสิบสอง factorial ส่วนด้วยสิบสองลบห้า factorial นั่นเองนะมันก็เท่ากับสิบสองอ่ะเดี๋ยวเราก็จะกระจายสิบสองแต่กระจายไปถึงไหนดูตรงนี้สิบสองลบห้าเหลือเจ็ด เจ็ด fact เพราะนั้นสิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้าแล้วก็แปดแล้วก็เจ็ด fact เมื่อได้นี้เราก็ทำไมคะตัดไปเลยแล้วก็จับพวกนี้มาคูณกันนะคูณกันก็จะได้ว่า สิบสองคูณสิบเอ็ด คูณสิบคูณเก้า คูณแปดแล้วมันจะได้เท่าไหร่ เก้าโอ้โหเยอะมากเลยเก้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์นะก็จะได้ข้อนี้ นะคะเก้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เอาค่ะนี่ก็เรียบร้อยแล้วก็ไปพิจารณานะคะสอบนี่หวังว่า ทำต่อไปน่าจะ ข้อสอบที่จะสอบต่อไปก็คงไม่ยากแล้วเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ